สีโรเมพุทธเทวันจะนะลาเตพลมะเทวตาหะทยังนารายะกันเจวะทะเวหัตเถจะปรเมสุราปาเท วิษณุกันเจวะสัพพกัมมาประสิทธิเม โอมสิทธิการะครูกูจึงให้ตั้งสารสิทธิ์แก่เทพยดาทั้งหลายทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลเธอจึงมานั่งชุมนุมกันบ่มิได้นานได้เก้าโกดเก้าล้านเธอจึงให้กูตั้งศาสตราพระมนต์มนต์หนึ่งชื่อมหาเย็นให้เย็นแก่กูดังน้ำพระคงคาในท้องพระมหาสุรามฤทธิ์เธอจึงให้กูดับสรรพพิษทั้งหลายให้แก่ตนกู ให้กูเย็นดังน้ำพระคงคาในท้องพระมหาสมุทรสาคร โอมสุดสุดโสมโสมลงลงนะนะอะอะอุอุสวาหายะ อิติปิโสภควากูจะไหว้พระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์เธอจึงมาทรงจำแนกนำอักขระอะให้เย็นภายใน โมให้เย็นภายนอกอะหายใจเข้าอาหายใจออกอุให้เย็นแก่ตัวกูทั้งพระพุทธและพระธรรมเธอจึงมาจำแนกนำอักขระศาสตราและอาคม อิกุมไว้แล้วทั้งคาถาอันกล้าแข็งคือหินผาศิราแรงพุทโธธัมโมสังโฆอุให้เย็นแก่ตัวกูโอมชัยยะชัยยะสัพพะอุบาทจังไรขอให้วินาศสันติ สีโรเมพุทธเทวันจะนะลาเตพลมะเทวตาหะทยังนารายะกันเจวะทะเวหัตเถจะปรเมสุราปาเท วิษณุกันเจวะสัพพกัมมาประสิทธิเม โอมสิทธิการะครูกูจึงให้ตั้งสารสิทธิ์แก่เทพยดาทั้งหลายทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลเธอจึงมานั่งชุมนุมกันบ่มิได้นานได้เก้าโกดเก้าล้านเธอจึงให้กูตั้งศาสตราพระมนต์มนต์หนึ่งชื่อมหาเย็นให้เย็นแก่กูดังน้ำพระคงคาในท้องพระมหาสุรามฤทธิ์เธอจึงให้กูดับสรรพพิษทั้งหลายให้แก่ตนกู ให้กูเย็นดังน้ำพระคงคาในท้องพระมหาสมุทรสาคร โอมสุดสุดโสมโสมลงลงนะนะอะอะอุอุสวาหายะ อิติปิโสภควากูจะไหว้พระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์เธอจึงมาทรงจำแนกนำอักขระอะให้เย็นภายใน โมให้เย็นภายนอกอะหายใจเข้าอาหายใจออกอุให้เย็นแก่ตัวกูทั้งพระพุทธและพระธรรมเธอจึงมาจำแนกนำอักขระศาสตราและอาคม อิกุมไว้แล้วทั้งคาถาอันกล้าแข็งคือหินผาศิราแรงพุทโธธัมโมสังโฆอุให้เย็นแก่ตัวกูโอมชัยยะชัยยะสัพพะอุบาทจังไรขอให้วินาศสันติ